ผลการตรวจสอบไม่พบการดำเนินการที่เชื่อได้ว่ารฟท.ดำเนินการนอกเหนือจากขอบเขตงานแต่อย่างใดการกำหนดขอบเขตการดำเนินการการกำหนดราคากลางเป็นไปตามมาตรฐานทางวิชาชีพที่สามารถตรวจสอบได้ อย่างไรก็ตามคณะกรรมการมีข้อเสนอแนะให้รฟท.ไปพิจารณาความเป็นไปได้ในการใช้ตัวอักษรเดิมสถานีกลางแทนที่จะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับและแนะว่าการจัดซื้อจัดจ้างควรจะใช้วิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปแข่งขันแบบเปิดกว้างครับ ส่วนเรื่องนี้พบว่ามีการทุจริตจริงๆนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่ามีตำรวจตม.ถึง 80 นายที่ไปช่วยเหลือกลุ่มทุนจีนสีเทาและเดี๋ยวเตรียมจะเรียกอดีตอธิบดี DSI มาสอบเพิ่มด้วยครับ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเผยว่าในสัปดาห์หน้าจะเรียกอดีตอธิบดี DSI มาสอบปากคำและเตรียมแจ้งข้อกล่าวหาเจ้าหน้าที่รัฐเพิ่มเติม 3-4 รายเนื่องจากพบว่าเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตรวจค้นคอนโดมิเนียมอดีตกงสุลนาอูรูโดยเป็นเจ้าหน้าที่กลุ่มเดียวที่เข้าค้นสถานกงสุลนาอูรู ส่วนจำนวนเงิน 9 ล้านบาทที่หายไปทราบว่าได้กระจายไปยังเจ้าหน้าที่ทั้ง 16 คนที่เกี่ยวข้องกับการตรวจค้นแต่ว่าทั้งหมดยังไม่ยอมให้การ นอกจากนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยังเปิดเผยถึงความคืบหน้าการสอบสวนตำรวจตม.กว่า 80 นายที่พบว่าเอื้อประโยชน์ให้กับชาวต่างชาติในการต่อวีซ่าให้อยู่ในไทยได้นานขึ้นซึ่งได้เรียกมาสอบสวนทั้งหมดแล้วนะครับและในวันที่ 30 มกราคมนี้เตรียมจะประชุมเพื่อสรุปส่งให้จเรตำรวจพิจารณาดำเนินการทางวินัย กรณีของตำรวจยศนายพล 3 นายซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่นก็ได้มีการตรวจสอบแล้วเช่นกันจะมีการแจ้งข้อหาความผิดทางอาญามาตรา 157 และเรียกรับผลประโยชน์มาตรา 149 ก่อนจะส่งสำนวนไปยังปปช.และนำยื่นฟ้องต่ออัยการครับ ข่าวเช้าของเจ้าหน้าที่รัฐมีให้เห็นกันต่อเนื่องจริงๆนะครับวันนี้แชร์กันให้ว่อนในโลกโซเชียลว่ามีทหารเบิกค่าฝึกบินแต่ว่าไม่ได้บินจริงๆล่าสุดทางผู้บัญชาการทหารอากาศสั่งสอบแล้วครับ หลังเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านออกมาเปิดเผยข้อมูลแชทไลน์ถึงความไม่ชอบมาพากลของทหารอากาศสังกัดฝูงบิน 702 กองบิน 7 จังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยพบพิรุธว่าไม่ได้ปฏิบัติงานภารกิจฝึกบินกลางคืนแต่มีรายชื่อเบิกเงินอีกทั้งเมื่อเงินโอนเข้าบัญชีแล้วก็ต้องโอนคืนผ่านนายทหารยศพันจ่าเอก ล่าสุดพลอากาศตรีประภาส สอนใจดีโฆษกกองทัพอากาศบอกว่าผู้บัญชาการทหารอากาศได้สั่งให้กรมจเรทหารอากาศลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงและรายงานผลให้ทราบโดยด่วนแล้วเพื่อตอบข้อสงสัยของสังคมให้ได้ ย้ำว่ากองทัพอากาศยึดมั่นในแนวทางการปฏิบัติราชการด้วยความโปร่งใสเด็ดขาดหากตรวจสอบพบการกระทำผิดก็ต้องถูกลงโทษครับ สลับมาดูเรื่องการเมืองกันบ้างครับวันนี้หลังการประชุมครม.ทุกสายตาต่างจับจ้องไปที่พลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรท่ามกลางกระแสข่าวการชิงลงพื้นที่แย่งหาเสียงครับ การสัมภาษณ์ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีหลังการประชุมครม.ดูเข้มข้นขึ้นมาทันทีนะครับหลังถูกนักข่าวถามถึงการลงพื้นที่จังหวัดชุมพรในวันที่ 28 มกราคมนี้ในฐานะสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ และในวันเดียวกันพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็จะลงพื้นที่จังหวัดชุมพรช่วงเช้าด้วยพลเอกประยุทธ์ตอบแบบข่มอารมณ์ครับว่าผมไม่ได้ผูกขาเขาไว้นี่นาท่านก็ไม่ได้ผูกขาผมผมไปไหนก็ไปได้ท่านไปไหนก็ไปได้ ไปเวลาเดียวกันก็ได้ไม่มีปัญหาหรอกจากนั้นพลเอกประยุทธ์ก็เดินกลับขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าไปทันที ส่วนท่าทีของพลเอกประวิตรเมื่อถูกนักข่าวถามถึงประเด็นนี้ก็ตอบด้วยน้ำเสียงที่ไม่ค่อยพอใจนะครับบอกว่าโอ้ถามอยู่ได้ก่อนจะเดินขึ้นรถออกไปทันทีครับ ความคืบหน้ากรณีนักศึกษาแพทย์ที่จังหวัดขอนแก่นโดนรถบัสชนจนเสียชีวิตศาลสั่งจำคุกคนขับรถบัส2 ปีไม่รอลงอาญาล่าสุดทางคุณแม่จะเดินหน้าฟ้องเรียกค่าเสียหาย50 ล้านครับ คดีนี้นางสาวอรุณภานักศึกษาคณะแพทยศาสตร์ปี 2 มหาวิทยาลัยขอนแก่นถูกรถบัสของคณะพยาบาลศาสตร์เฉี่ยวชนเสียชีวิตเมื่อวันที่ 11 สิงหาคมปีที่แล้วนะครับวันนี้ศาลจังหวัดขอนแก่นพิพากษาจำคุก 4 ปีคนขับรถบัสแต่ว่าจำเลยรับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่งเหลือจำคุก 2 ปีโดยไม่รอลงอาญา ส่วนกรณีการฟ้องแพ่งเพื่อเรียกร้องค่าเสียหายแม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่าจะยื่นฟ้องเรียกค่าสินไหม 50 ล้านบาทจากคนขับรถบัสและมหาวิทยาลัยขอนแก่นตามแนวทางที่มีการเจรจากันก่อนหน้านี้นะครับพร้อมบอกว่าที่ผ่านมาทางครอบครัวได้รับการเยียวยาจากทางมหาวิทยาลัยเพียง 130,000 บาทซึ่งเป็นเงินประกันอุบัติเหตุของนักศึกษาทั่วไปเท่านั้นครับ มาดูอีกหนึ่งความทุกข์ของคนเป็นแม่นะครับที่หนองคายลูกคลั่งยาเสพติดครับแล้วก็ทำลายข้าวของจะทำร้ายร่างกายคุณแม่ด้วยจนต้องแจ้งให้ตำรวจเข้ามาจับตัวครับ นี่เป็นภาพขณะที่ตำรวจสภ.เมืองหนองคายเข้าชาร์จตัวชายคลั่งที่ทำลายข้าวของที่บ้านหลังหนึ่งตำบลโพนสว่างจังหวัดหนองคายนะครับ โดยผู้เป็นแม่เป็นคนแจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้ามาจับกุมเองเนื่องจากลูกชายติดยาบ้าอย่างหนักและมักจะมาขอเงินไปซื้อยาบ้ามาเสพถ้าเกิดแม่ไม่ให้ก็จะทุบทำลายข้าวของล่าสุดจะทำร้ายร่างกายพร้อมกับกล่าวหาว่าตนเนี่ยมีแฟนพาผู้ชายเข้าบ้านด้วยจนแม่ต้องหนีไปอยู่บ้านญาติเพราะว่าลูกบอกว่าเดี๋ยวจะฆ่าให้ตาย เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงต่างก็หวาดผวานะครับสุดจะทนจริงๆในครั้งนี้ก็เลยขอร้องให้ตำรวจมาช่วยเหลือมาระงับเหตุและพาตัวลูกส่งรักษาก่อนจะเกิดเหตุการณ์บานปลายในภายหลังครับ ข่าวต่างประเทศวันนี้นะครับชาวเมียนมาและองค์กรสิทธิได้ยื่นเรื่องไปถึงศาลเยอรมนีให้ตรวจสอบเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลทหารเมียนมาที่ใช้ความรุนแรงกับคนที่เห็นต่างและฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ครับ องค์กรสิทธิมนุษยชน Fortify Rights และผู้ลี้ภัยชาวเมียนมาอีก 16 คน ยื่นคำร้องต่อศาลเยอรมนีเพื่อให้มีการสอบสวนเจ้าหน้าที่ระดับสูงในรัฐบาลทหารเมียนมาในข้อหาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อาชญากรรมสงครามและอาชญากรรมต่อมวลมนุษยชาติหลังจากการก่อรัฐประหารและมีการใช้กำลังอย่างโหดร้ายทารุณเพื่อกำจัดกลุ่มประชาชนผู้เห็นต่าง หลักฐานการร้องเรียนครั้งนี้เกิดจากการสัมภาษณ์มากกว่า 1,000 ครั้งที่องค์กรดังกล่าวทำมาตั้งแต่ปี 2013 ตลอดจนมีเอกสารและข้อมูลรั่วไหลจากกองทัพเมียนมาและได้ข้อมูลจากผู้ที่หลบหนี โดยระบุว่าเจ้าหน้าที่ทหารอาวุโสรู้เรื่องอาชญากรรมของผู้ใต้บังคับบัญชาและล้มเหลวที่จะป้องกันไม่ให้อาชญากรรมนั้นเกิดขึ้นรวมถึงไม่ลงโทษผู้กระทำความผิด การร้องเรียนนี้ได้ขอให้อัยการเยอรมนีเปิดการสอบสวนเจ้าหน้าที่เฉพาะรายและบุคคลอื่นๆที่มีส่วนรับผิดชอบต่ออาชญากรรมที่โหดร้ายดังกล่าวด้วยครับ พักกันครู่เดียวนะครับช่วงหน้าก็10 สตาร์บันเทิงมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวมาติดตามกันกับคุณทิชาพัชรวรรณครับ
วันที่คุณจะ insight หนึ่งวันที่คุณจะเซอร์ไพรส์ หนึ่งวันที่จะเปลี่ยนวันธรรมดาให้เป็นวันพิเศษกับการตีซี้เซเลบริตี้คลุกวงในไขทุกความลับไปกับแมทธิวดีนในรายการ One Day with Matthew หนึ่งวันมันดีตีซี้คนดังทุกวันศุกร์เวลา 22:30 น.เป็นต้นไปเริ่มตีซี้ 1 เมษายนแล้ว1วันของคุณจะเปลี่ยนไป
แถวหน้าเรื่องความสวย แถวหน้าเรื่องความแกร่ง
ออกกำลังกายอย่างนี้ 10 นาทีก็ถึงแล้ว
แถวหน้าเรื่องการลงทุน
โลกยุคนี้เราไปถึงคริปโตเคอเรนซี
พบรายการทอล์กสร้างแรงบันดาลใจไปกับสามสาวไปพบกับมุมมองใหม่ของความเป็น lady The Ladies ผู้หญิงแถวหน้าทุกวันเสาร์
17:30 น.เป็นต้นไป
เจาะลึกแนวคิด
อ๋อเราไม่รู้ว่าธุรกิจคืออะไรด้วยซ้ำ
เข้าถึงตัวตน
หนูก็ไปกราบขอร้องจ้างหนูเถอะหนูวัน20 บาทก็พอ
ค้นหาแรงบันดาลใจ
จ่ายเงินสด30 ล้านเธอคือเศรษฐี
เบื้องหลังความสำเร็จมากมายจากบุคคลคุณภาพ
สนับสนุนโดยดีน่าโทนิวน้ำเต้าหู้ออร์แกนิก
สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันทิชาพัชรวรรณในช่วง Gossip Star บันเทิงนะคะ วันนี้มีข่าวบันเทิงที่น่าสนใจมากมายมาอัปเดตกันเหมือนเดิมเลยค่ะ อย่ารอช้ามาที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าจะพาไปส่อง 3 ลุคสุดปังของคุณแม่ชมชมพู่อารยา ในงาน Paris Fashion Week ค่ะ ขึ้นชื่อว่าชมพู่อารยาไม่เคยทำให้ผิดหวังอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าล่าสุดเจ้าตัวก็บินไปเฉิดฉายในงานแฟชั่นวีคที่ฝรั่งเศสค่ะ บอกเลยว่าเรียกแสงแฟลชได้เป็นอย่างดี วันนี้ Gossip Star บันเทิงก็เลยจะพาไปส่อง3ลุคสุดปังของคุณแม่ชมนะคะ ในงาน Haute Couture Paris Fashion Week 2023 ค่ะ กับลุคแรกนะคะที่ประเดิมด้วยชุดกระโปรงจับเดรส ลายดอก แต่ที่กลายเป็นประเด็นเลยก็คือแจ็คเก็ตหนังสีแดงมือสองค่ะ ที่เจ้าตัวเนี่ยก็ไปเลือกซื้อมาจากร้านเสื้อผ้าที่จตุจักรค่ะ มาต่อกันที่ลุคที่2นะคะก็เป๊ะปังไม่แพ้กัน กับชุดคลุมสีแดงดำที่มากับรองเท้าบูทสีดำสวยแซ่บผสมความเท่เข้าไปด้วยค่ะ ส่วนลุคสุดท้ายเน้นสีเจ็บๆ feel ตัวแม่จะแคร์เพื่อ หยิบชุดสีเหลืองนะคะ ที่ประดับไปด้วยขนนกแล้วก็คริสตัลชุดนี้เลย ก็เรียกว่า3ลุคสุดปังสมกับเป็นแฟชั่นนิสต้าตัวแม่ของเมืองไทยจริงๆค่ะ ส่วนข่าวนี้เรียกว่าสะเทือนวงการนางงามเลยนะคะ เมื่อบอสใหญ่แห่งเวทีมิสแกรนด์อย่างณวัฒน์ อิสรไกรศีลค่ะ ได้ออกมาเปลี่ยนกฎใหม่ในการรับผู้เข้าสมัครนะคะ ที่จะมาประกวดเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์นั่นเองค่ะ วงการนางงามยังคงร้อนแรงไม่มีแผ่วเลยนะคะ เมื่อบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลค่ะ แห่งเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ออกมาประกาศชัดเลยนะคะว่าได้เปลี่ยนกฎใหม่ ไม่รับผู้ที่เคยผ่านเวทีมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์และเวทีนางสาวไทยค่ะ ก็ทำเอาสะเทือนวงการขาอ่อนไม่น้อยเลยนะคะ งานนี้พี่ณวัฒน์ก็บอกเลยค่ะว่าไม่อยากมีปัญหาหรือว่าเกี่ยวข้องกับใคร เลยตัดสินใจระบุไปเลยว่าไม่รับจาก2เวทีนี้นะคะ ซึ่งก็ชัดเจนดีอยากอยู่ตามลำพังค่ะ พร้อมย้ำว่าผู้เข้าประกวดจากเวทีอื่นเนี่ยยังมาได้หมดนะคะ ยกเว้น2เวทีนี้เท่านั้นค่ะ
และอย่างเคสนี้เราก็บอกชัดเจนว่าเราอยากจะอยู่ของเราตามลำพัง เราไม่อยากเกี่ยวข้องกับใคร คือนางงามของผมจะไปไหนก็ได้นะครับ ผมไม่ได้ว่าถ้าไปแล้วก็คือไม่ได้กลับมาก็เท่านั้นเองครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเวทีไหนจะออกกฎว่าไม่รับนางงามที่มาจากแกนก็ได้นะครับ บางคนบอกว่าเราออกกฎมาเพื่อบังคับ ไม่ให้ผู้หญิงมีทางเลือก เราไม่ได้บอกห้ามไปนะครับ คุณจะเลือกไปก็ได้ หรือคุณจะเลือกเราก็ได้ ไม่เลือกเราก็ไม่ใช่เรื่องผิด มันก็เป็นสิทธิเสมอภาคทุกคนทำได้ ยุคนี้เขาต้องเลือกอะครับเขาอยากเป็นใครเขาอยากอยู่กับใครเขามีสิทธิ์ในการเลือกครับ เพราะฉะนั้นผมว่าตอนนี้นางงามมันไม่ได้เพียงแค่ว่าไปเดินเพื่อประกวด มันต้องใช้สมองในการคำนวณว่าอนาคตคืออะไรครับ
มาต่อกันที่สาวแอรินยุคตทัศน์นะคะ ที่แต่งงานไปเมื่อปลายปีที่แล้วค่ะ เจ้าตัวก็ตั้งใจจะมีลูกเลยทันที แต่เนื่องจากว่าเป็นคนที่มีลูกยากนะคะ ก็เลยต้องพึ่งวิทยาศาสตร์ ตอนนี้ก็เตรียมผสมตัวอ่อนเป็นครั้งที่2ค่ะ ต้องเอาใจช่วยสาวแอรินยุกตะทัตให้สมหวังนะคะ หลังจากที่แต่งงานก็ตั้งใจที่จะมีทายาทเลยทันทีค่ะ แต่ว่าดันเกิดภาวะมีบุตรยาก ก็เลยต้องพึ่งวิทยาศาสตร์เข้าช่วยนะคะ โดยแอรินเนี่ยได้ทำการผสมตัวอ่อนครั้งที่ 2 ด้วยเทคโนโลยีเพื่อผู้มีบุตรยากค่ะ หลังจากเคยทำมาแล้ว 1 ครั้ง ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็ลงคลิปพร้อมกับเปิดใจนะคะ บอกว่าได้รับผลข้างเคียงจากการฉีดยากระตุ้นทำให้อารมณ์เนี่ยสวิงพอเห็นอะไรก็ร้องไห้งอแงสุดๆเลยค่ะ แต่ว่าก็ผ่านมาได้พร้อมทิ้งท้ายด้วยว่าขอให้รอบนี้เป็นการเก็บครั้งสุดท้าย เจอกันอีกทีตอนเป็นหมามีเลยแล้วกันนะคะ Gossip Star บันเทิงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสาวแอริน มีทายาทอย่างที่หวังเร็วๆนะคะ ส่วนข่าวนี้นะคะทำเอาชาวบลิงทั่วโลกเนี่ยจับตามองเป็นอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าสาวลิซ่าแบล็คพิงค์จะหมดสัญญากับต้นสังกัดอย่าง YG กลางปีนี้นะคะ ก็มีข่าวลือออกมาค่ะว่าเธอได้รับข้อเสนอสูงถึง 3,000 ล้านบาทให้ย้ายค่ายค่ะ กลายเป็นเรื่องที่แฟนเคป๊อปให้ความสนใจไม่น้อยเลยนะคะ หลังมีข่าวว่านักร้องระดับโลกสัญชาติไทยอย่างลิซ่าแบล็คพิงค์เนี่ยใกล้หมดสัญญากับค่ายต้นสังกัดอย่าง YG Entertainment ในช่วงกลางปีนี้ค่ะ ทั้งนี้สื่อเกาหลีก็เลยได้ออกมาเผยนะคะ บอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยสำหรับค่าย YG Entertainment เพราะว่าสาวๆวง Blackpink เนี่ยได้รับข้อเสนอที่สูงกว่าจากที่อื่นค่ะ โดยเฉพาะในฝั่งของลิซ่านะคะที่มีข้อมูลวงในบอกมาว่าเธอเนี่ยได้รับข้อเสนอสูงถึง 100,000 ล้านวอนเลยค่ะ หรือประมาณ 2,700 ล้านบาทเพื่อเปลี่ยนค่ายนะคะ และตามข่าวลือก็คาดว่าอาจจะเป็นบริษัทจากฝั่งจีนค่ะ ส่วนบทสรุปจะเป็นอย่างไรคงต้องรอคอนเสิร์ต World Tour ของ Blackpink เนี่ยเสร็จสิ้นลงก่อน แล้วก็น่าจะมีข่าวอัปเดตออกมาเรื่อยๆค่ะ ปิดท้ายวันนี้อยากพาคุณผู้ชมนะคะ ไปทำความรู้จักกับเตียงที่จะนั่งจะนอนก็สบาย ปรับได้ถึง 4 ระดับเลยค่ะ สบายขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมี Ultra Bed ครับ เตียงนอนพับได้ 4 ขา 4 ระดับ เลือกปรับได้ถึง 180 องศา โอ้โห คุณผู้ชมสามารถนำไปนอนดูทีวี เล่นโทรศัพท์มือถือ หรือแม้แต่อ่านหนังสือได้สบาย ๆ เพราะว่าเรานี่แถมไปเลยครับเบาะรองนอนสี two-tone ฮะมาพร้อมกับหมอนรองคอที่สามารถปรับเลื่อนได้แบบนี้ และยังมีกระเป๋าข้างฮะใส่ทั้งหนังสือโทรศัพท์นะครับมาดูโครงสร้างกันหน่อยครับมีขาเตียงถึง 4 ขานี่แล้วผมจะนั่งให้ดูไม่กระดกเลยนะครับออกแบบมาดีจริงๆครับสามารถพับเก็บง่ายไม่เปลืองพื้นที่ช็อปตอนนี้ Ultra Bed เตียงนอนพับได้4 ขา 4 ระดับครับพร้อมกับหมอนรองคอกระเป๋าข้างและยังมีเบาะรองนอนสี two-tone หนานุ่มยังไม่พอครับเราแถมฟรีโต๊ะสนามพับได้อีก1ชุดรวมมูลค่าทั้งสิ้นแล้ว 3,880 บาทแต่วันนี้เราให้คุณจ่ายเพียงแค่ 590 บาทเท่านั้น รีบโทรมาด่วนครับที่เบอร์ 02 100 7066
โปรโมชั่นดีๆอย่างนี้ยังไงรีบโทรกันได้เลยนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดที่ทิชานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะคุณพบเอก
ขอบคุณนะครับคุณนิชาครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับเราอัปเดตข่าวสารตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับทั้งหมดนี้คือข่าวค่ำ Nightly News สรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิงผมแบงค์พบเอกครับ
และดิฉันทิชาพัชรวรรณค่ะ
เราสองคนพร้อมทีมข่าวและทีมงานลาคุณผู้ชมนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับคืนนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ